นายท่าน
ได้แล้วครับ นี่แถวนี้นี่ผู้หญิงก็ ตกได้นะ นี่ไปเอาของใครมา
เฮ้ย ทำไมเราใจร้ายล่ะ
เดินเข้าไปข้างในเลยครับจ่ายตังค์ตรงหน้าเรือนะครับคนละ30 บาทนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเดินทางไปเกาะล้านนะครับท่าหน้าบ้านนะครับ รอบนี้เรือจะเต็มออกนะครับ ไม่ต้องรอถึง 10 โมงนะครับ ถ้าใครจะไปนะครับ รอบนี้นะครับ มีใครจะไปไหมครับเร็วเลยนะครับลำที่3ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว funfin ตกมัน
รอบนี้เรือเต็มออกเลยนะครับ ไม่ต้องรอถึง 10 โมงนะครับเกาะล้านท่าหน้าบ้านนะครับ
วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยว
มีใครจะไปไหมครับเร็วเลยนะครับ
พาน้องๆ
ลำที่3ของเราใกล้จะเต็มแล้วนะครับ รอบนี้เกาะล้านท่าหน้าบ้านนะครับเรือเต็มก่อนออกก่อนนะครับ
แถวบ้านลูกน้อง ชาวต่างชาติ
ไม่ต้องรอถึง 10 โมงนะครับ ลำที่3ของเราใกล้จะเต็มแล้วนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปเกาะล้านเยอะนะครับเรือจะเต็มเร็วนะครับ
มา ที่ Pattaya มาตกปลาหมึก มาพักผ่อนกันนะครับ
มีไหมครับมีใครจะไปไหมครับเร็วเลยนะครับ ข้างหลังไปไหมครับเร็วเลยนะครับ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันตกปลาหมึก
ลำที่ 3ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ
ครั้งนี้ก็
รอบนี้เรือเต็มออกเลยนะครับ ไม่ต้องรอถึง 10 โมงนะครับ
มาเราตอนนี้มาขึ้นเรือแล้ว
เรือเต็มก่อนออกก่อนนะครับเกาะล้านท่าหน้าบ้านนะครับเดินเข้ามาข้างในได้เลยนะครับ
เดี๋ยวมาลองดูครับ บรรยากาศ จะเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะครับ
เดินนะครับเดินเข้าไปเลยครับ
ก่อนอื่นก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับในคลิปนี้
ไม่หลับตาดูนี่แบบมันโยกไปตามนั่นแหละ
เมาไหม
เมา อย่าไปดูอย่างนั้นเลย เมาแล้ว
น่า
ไม่เมาแล้วนะ
ไม่มีแสง <laughs> ไม่มีแสง
record หรือยังเนี่ยจ้องอย่างเดียวแต่ไม่กดถ่ายเนี่ย
ยังไม่ได้ อุปกรณ์พร้อม วันนี้จะได้กินไหมเนี่ยหมึก
กินครับซื้อมาแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่ได้ โอ้โห มันก็ต้องกลางคืนเลยนะ
มันรู้แล้ว
ตอนนี้เรือมีปัญหานะครับรอถ่ายเรือ เดี๋ยวรอเปลี่ยนเรือ อีกลำหนึ่งครับ
ค่ะแม่ครัวกำลัง ปอกมาแตงโมอยู่นะคะ
กุ้งกับปลาหมึกนี่ กุ้งกับปลาหมึกนี่ใครตกได้เนี่ย
กุ้งกับปลาหมึกตกมาจากตลาดค่ะ กุ้งกับปลาหมึก เราตกมาจากตลาดค่ะ แต่รู้สึกเสียใจมากเลยค่ะตอนนี้
นี่มันกุ้งประเทศอะไรเนี่ยทำไมมันดูดำดำ
ปลาหมึก
เอาปลาหมึกดำ
ปลาหมึกย่างกุ้งค่ะย่างเลยค่ะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ย่างค่ะ ก็คือย่างของแท้ค่ะย่างจริงๆ
ได้แล้วครับ โอ้โหนี่ตัวนี้โลตัวนี้น่าจะ2 โลน่าจะได้ ฝากอะไรถึงบ้านหน่อยดิถึงบ้านหน่อยถึงบ้านหน่อย โอ้โห แปลด้วยดิครับ
ลองกินเลยครับ
โอเค นี่เดี๋ยว นี่ขาดไม่ได้เลยส้มตำ เมนูนานาชาติ
ดังแบบทั่วโลกอ่ะ งามใจนะขาผิดพลาด แซ่บจัดจ้าน
มีผลงานไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
สองตัวทีเดียวเลยครับ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว2 ตัวเลย เฮ้ยของจริงของจริง
ของจริงครับฝึกลงเลยแป๊บเดียวครับไม่ถึงนาทีครับผม
นี่
โอ้ยไปแล้ว
แน่นอนเลย
เฮ้ยสองตัวดิ
ความจริงเราไม่น่าจะเอาพวกนี้อาหารพวกนี้มาเลยนะ นี่เรา มาตกปลากินอย่างเดียวพอชีวิตกับการเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ย
How to ได้ทัน
ได้แล้วครับนี่แถวนี้นี่ผู้หญิงก็ ตกได้นะ นี่ไปเอาของใครมา
น่าเกลียดมากเลยน่าชัง โอ้ยอะไรเพื่ออะไรไปคอยจะไปมาใส่ เพื่ออะไรใครแม่
โอ้ยไป ก็เอาขึ้นมาจะตัดเรา มาลังมาเลย
บ่าย 2กลับ จากเกาะแล้วครับ เป็นการ บริการที่
ไม่อยู่ในโปรแกรม ไม่อยู่ในโปรแกรมค่ะ
แนะนำนะครับแนะนำ จากคลิปนี้นะครับถ้าใครจะมาเที่ยว
ต้องคุยกันดีๆ
เหมาเรือเกาะ ต้องคุยกันดีๆนะครับ ตอนอยู่ท่าเรืออาจจะคุยดีนะครับแต่พอมาถึง ทางแล้ว พอออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย จากที่คุยกันไว้ไม่เป็นอย่างที่คุย กันเลยนะครับ ใครเคยเจออย่างนี้ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ Pattaya นะครับ เหมาเรือ 7,500 บาท มาเกาะสาก พอมาถึงจอดเรือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่ให้ทำนู่นทำนี่ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าซื้อประสบการณ์ไป เดี๋ยว เหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล everybody กลับแล้วนะคะ บ๊ายบายเกาะสาก
ไม่อยู่ในโปรแกรมนอกเหนือโปรแกรม
โอเค นอกเหนือการควบคุมค่ะ มาแล้วค่ะ
แล้วไปไหนต่อ
ไป อะไรอ่ะอะไรก็ได้อยากไปคาเฟ่
คนขับรถบอกว่าไปไหนไปกัน
อยากกินของหวาน
ของหวาน
อยากกินของหวาน
โอเค
อยากกินของหวานโอเค
เดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกันต่อ
จ้า
ตอนนี้ หลังจาก กลับมาจากที่นั่งเรือแล้วก็ ไปนั่ง ชายหาดไปหลับอยู่พักหนึ่ง แล้วตอนนี้กลับมาขึ้นรถก็หลับอีก ตอนนี้กลับมาถึง อ่างศิลาแล้วจะซื้อแวะซื้อ ของกินซะหน่อย ก็อย่างที่บอกเป็นทริปที่แบบโอ้โห การบริการของเรือ แย่มากครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน